สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ หมาก ยอมพูดแล้ว หมาก ปริญ ยอมพูดแล้ว หลังมิ้นต์ ชาลิดา ร่วมงานแต่ง หลังเคยมีดราม่า ต้องบอกว่าล่าสุดพระเอกดังอย่างหมาก ปริญนั้นก็ได้ยอมพูดแล้ว หลังมิ้นต์ ชาลิดามาร่วมงานแต่ง หลังเคยมีดราม่า เรียกได้ว่าช่วงหนึ่งในงานก็เป็นวินาทีที่หลายคนรอคอย เมื่อนางเอกดัง มิ้นต์ ชาลิดาโผล่ร่วมเฟรม หมาก ปริญ คิมเบอร์รี่ ในงานแต่ง หลังครั้งหนึ่งหมาก ปริญ และมิ้นต์ ชาลิดา เคยมีดราม่ากันครั้งใหญ่ และการเดินทางมาร่วมงานแต่งในครั้งนี้ ก็นับว่าเป็นสัญญาณที่ดีของมิตรภาพอีกครั้ง และล่าสุดพระเอกดังอย่างหมาก ปริญนั้นก็ได้ยอมพูดแล้ว หลังมิ้นต์ ชาลิดา ร่วมงานแต่ง หลังเคยมีดราม่า โดยหมาก ปริญได้ออกงานล่าสุด และได้กล่าวถึงโมเมนต์ มิ้นต์ ชาลิดา มาร่วมแสดงความยินดีในงานแต่ง โดยกล่าวว่าก็เป็นเรื่องปกตินะครับ เราทุกคนผ่านอะไรกันมาเยอะ และเราก็ได้เคลียร์ใจกันไปแล้วหมดทุกอย่าง เราได้พูดไปหมดแล้ว แล้วเราก็โตๆกันมากๆแล้ว เราทิ้งทุกอย่างไว้ข้างหลัง ตอนนี้เราเดินหน้า เราไม่หันกลับไปมอง ดีใจดีใจ มันเหมือนเราปลดล็อก มันหาย และอีกอย่างเราก็ไม่อยากไปพูดถึงมันอีกแล้ว อีกต่อไปกับเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมด เพราะมันเป็นอดีตที่ผ่านไปแล้ว เราก็ไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้ว เราอยู่ตรงนี้อยู่กับปัจจุบันดีกว่า ส่วนตัวเราก็ชื่นใจ ก็ดีใจที่คนเห็นแล้วก็ชื่นใจไปกับโมเมนต์นั้น ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ